ลองแชมป์คริสเตียน
Christian Dior.
ชองปิยง
Champion.
พี่จองพี่จองใครอยากจะไปดูกระเป๋าลุยวิตตงอ่ะ เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มมารีนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เราจะมาทำคลิปนะคะ พูดชื่อแบรนด์แบบฝรั่งเศสแท้ๆ ซึ่งบอกว่าดิฉันเนี่ยไม่ใช่ฝรั่งเศสแท้ เพราะอยู่เมืองไทยมานานเกินกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็อาจจะมีความเป็นไทยผสมอยู่ ถ้าอยากจะได้ฝรั่งเศสแท้ๆ ก็ต้องให้ลอร่าเป็นคนพูด เออ ก็เลยมาลองดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง คำแรก เป็นแบรนด์น้ำดื่ม เอเวียง
อือฮึ
ต้องออกเสียงว่าไงคะ
Evian.
เอเวียง มีความแบบเอเวียง ที่นู่นราคาน้ำเอเวียงเนี่ยต่อหนึ่งขวดเนี่ยกี่ยูโร
ก็อันนี้ไม่ค่อยรู้เพราะว่าลอร่าไม่ใช่คนที่ดื่ม Evian คือลอร่าดื่มคริสตัลลินมากกว่า
อืม อ่าฮะ
แล้วก็ถูกกว่าด้วยคริสตัลลินคือยี่ห้อน้ำอีกอันนึงดีแล้วก็ถูกถูก
คือ แบรนด์น้ำ แปลว่าเอเวียงที่นู่นก็แพงเหมือนกัน
ใช่แพงอยู่
เพราะว่าที่นี่ก็คือแพง ก็ถ้าเกิดว่าเราก็ได้เข้าแบบพวกร้านแบรนด์เนมต่างๆเนี่ย ถ้าเราตกลงซื้อเนี่ยเขาก็จะเอาเอเวียงมาเสิร์ฟเราด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ดิฉันเนี่ยถึงขั้นงงเลย เพราะดิฉันก็คือไม่เคยเห็นแบรนด์นี้ไม่แน่ใจว่าคือแบรนด์อะไร ดิฉันเมื่อกี้ถามน้องฝึกงานไปว่าอะไรแลนวินเหรอ สรุปคือต้องไงนะ ลองแวง ลองแวงค่ะ
Lanvin
ลองฟัง คือแบรนด์อะไรอ่ะ
เราก็ไม่รู้จักนะ
อ้าว
ไม่เคยได้ยินเลย
น้ำหอม คนฝรั่งเศสบอกไม่เคยได้ยิน
ไม่รู้จัก
ต่อไปค่ะ อันนี้คือแบบแบรนด์เครื่องประดับที่ดูดีและมีราคาก็คือ Cartier นั่นเองนะคะ ต้องอ่านออกเสียงว่า
Cartier.
Cartier ตัว R ของฝรั่งเศสเนี่ย ตัว R เขาเนี่ยมันต้องแบบนิดนึงก็เลยเป็นแบบ
อ๋อ
Cartier
อือฮึ
แต่ว่าตัว R สุดท้ายไม่ออก
เพราะว่า อี อาร์ ของฝรั่งเศสคือ A
ไม่ต้องไปออกเสียงตัว R ตัวสุดท้ายนะคะ อย่างเช่นชื่อเรามีตัว R ก็จะเป็นมารีก็จะไม่ใช่มารีนะคะ จะเป็นมารี
Marie.
ต่อไปค่ะ แบรนด์เครื่องสำอางนะคะ คนไทยจะออกเสียงว่าลังโคม เย้ <laughs> ก็เขาเขียนว่าลังโคมอ่ะ
ต้องบอกว่าลองโคม
ลองโกม ลองโกมไม่เห่มือนนะ
แย
ลังโคมกับลองโกมเงี้ย
ลางโคม
ต่อไป อันนี้คนไทยเนี่ย เรายังสับสนอยู่คือเราอะถ้าส่วนตัวเราเราจะออกว่าอีฟแซงโลลอง แต่ว่าคนไทยจะอ่านว่ายิปแซงโลลองอะ
Yves Saint Laurent.
อีฟแซงโลลองค่ะ ต่อไปจะเป็นคริสเตียนโลบูแตงค่ะ คนไทยเราต้องเป็นโลบูแตง ถ้าเกิดฝรั่งเศสต้องเป็น
Christian Louboutin.
คริสเตียนโลบูตง
Tin.
ตังโลบูตัง เหนื่อย ต่อไป Hermès ค่ะ
Hermès
Hermès แล้วทำไมอันนี้ออกเสียงตัว S สุดท้ายอะปกตินะฝรั่งเศสนะ บางทีก็จะไม่ออกตัวสะกด
อือฮึ
ตัวสะกดคือหมายถึงตัวสุดท้ายไม่ออกเสียง แต่อันนี้มี
อือฮึ
S แล้วออกเสียง S ด้วย
มันออก S เพราะว่ามันเป็นชื่อ ถ้าเป็นแบบ words normally อ่ะ
อ่า ถ้าเป็นคำเฉย
มันจะใส่ S เพราะว่ามันเป็น
ๆ หลายอันอ่า
เยอะๆหลายอัน ก็เลยไม่บอกตัว S
อือฮึ
ถ้าเป็นชื่อก็ต้องบอก
อันนี้คือชื่อเฉพาะนะคะ ไม่ได้เป็นคำแบบว่าคำนามปกติ ต่อไป หลุยส์วิกตองค่ะ <laughs> น้องสาวกูรับกูไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
ลองแบบภาษาฝรั่งเศสดูสิ
ลุยวิตง
อ่ะลองลองพูดแบบภาษาฝรั่งเศส
ลุยวิตง
อืม Louis Vuitton
ลุยวิตงอันนั้นคือที่ถูกต้อง
Vuitton
พี่จองพี่จองใครอยากจะไปดูกระเป๋าลุยวิตงอ่ะ <laughs> ต่อไปแบรนด์แบบว่า
อืม
แบรนด์ที่ไม่แพงมาก แบรนด์แบบสกินแคร์ปกติปกตินะคะ L'Oreal
ก็ได้
ได้
L'Oréal
L'Oreal
L'Oréal
L'Oreal
ลอรีออลเนี่ยนะ
ใช่ L'Oreal
มันไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ทำไมมันคนละทางเลย
เนี่ยอยากให้เอาจริงๆป้าคืออยากได้ react จากไออิงนั่งข้างๆอ่ะเพราะเมื่อกี้ทุกคำที่ไอลอร่าพูดอ่ะไออิงทำหน้าแบบ
กว่าจะได้สื่อ
อย่างเงี้ย
สื่อสารกับพนักงานเหนื่อยมากเลยนะเนี่ย
ต่อไปนะคะ เป็นแบรนด์แบบว่าครีมเคริมอะไรใดๆอีกนะคะ L'Occitane ค่ะ
อือหือ
ตัวแม่
L'Occitane
ล็อกซิจานอันนี้ไม่แปลกเท่าไหร่
L'Occitane เอออันนี้ได้อยู่
อันนี้ได้อยู่
อืม
L'Occitane ต่อไปเป็น
ตัน
Christian Dior ค่ะ
Christian Dior
ไออีทำหน้าเหนื่อย
ส้มเราไปเข้าช็อปคิดคิดอะไรนะ
Christian
Christian Dior
คิดช่วงยอ
Christian Dior ต่อไปค่ะ Comme des Garçons ค่ะ อันนี้ภาษาไทยเขาจะออกเสียงอย่างงี้ ถูกปะ Comme des Garçons
หน้าลอล่าเหลอเลยหน้าลอล่าเหลอเลย
ใช่ ไม่เพราะว่าถ้าจริง ๆ มันต้องเป็น Comme des Garçons ต้องเป็นแบบนี้ไง ถูกปะ
อืม Comme des garçons
Comme des Garçons แปลว่าเหมือนเด็กผู้ชาย
อือหือ
แต่ว่าคนไทยออกเสียงว่าไงนะคะ
กอมเม
ส่วนมากคนไทยก็จะอ่านสั้นๆว่ากอม
Comme ใช่ใช่ใช่
ใช่
อืม
ใช่ต่อไปค่ะ Garnier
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 อือหือ
หน้าซองคือการนิเย่
ใช่หน้าซองคือ
เหรอ
การนิเย่
Garnier อย่างเงี้ยเลยต่อไปค่ะ อันนี้คือภาษาไทยก็จะออกเสียงว่ากีลาโรช
Guy Laroche
กีลาโรช
Guy
เหมือนดูคิด
Laroche
ลาโรชลองชอม
โอ้ยเมื่อก่อนมีคนออกอันนี้ด้วยลองแชมป์
ลองแชมป์
ลองช้ำหรือเปล่า
ผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้เคยอดีตเคยออกเสียงว่าลองแชมป์มาก่อน ออกเสียงที่ถูกต้องก็คือ
Longchamp
ลงชองลงชองไม่ไม่ไม่มีตัวพีด้วยนะลงชอง
ไม่มีตัว P ไม่มี
แล้วแชมเปี้ยนออกเสียงว่าไง
ชองปิยง
Champion
ฮะแล้วเห็ดอะแชมเปยอง
Champignon
ยากอ่ะ
ยากภาษาฝรั่งเศสยากนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะจริงๆเพราะงั้นถ้าใครออกเสียงชัดได้ก็คือแบบสุดยอดไปเลยนะ
อืม
ต่อไปค่ะ มิชลิน
Michelin
มิชลัง ก็คือรวบรวบคำหน่อย ไม่แบบมิเชลังแต่แบบมิชลัง
อือหือ
กระชับให้แล้ว
กระชับให้แล้ว
อือหือ
ชาแนล
Chanel.
อุ้ย อันนี้อันนี้โอเคนะ ไม่ซับซ้อนก็แบบ Chanel ก็คือใส่
โอเคอยู่
แค่ใส่สำเนียง
ใส่สำเนียงแบบ Chanel Chanel
ตามคำ
เออ Chanel ต่อไปค่ะ
ชาแนล
อันนี้คือเกอแลงอ่ะถ้าภาษาไทย เกอแลง คนไทยออกเสียงว่าเกอแลงจริง ๆ เกอแลง
อืม Guerlain.
แกคลัง แกคลัง
อืม
แกคลัง ต่อไปเป็นชื่อลอร่าค่ะ ลอร่าเมอร์ซีเย่
ไม่ใช่ลอล่าคือลอร่าเมอร์เซีย
Merci Laura Mercier
ลอร่าเมอร์เซีย
Mercier แปลว่าอะไร Mercier นี่แปลว่ามาจากคำว่า merci ปะหรือว่าเป็นชื่อ
No นามสกุล
เอาเป็นนามสกุลคน
อือหือ
อ่าไม่ได้มีรากศัพท์มาจากอะไรนะ
ใช่
ต่อไปก็คือ ถ้าคนไทยจะออกเสียงว่าซีลีน คนไทยจะออกเสียงแบรนด์นี้ว่าซีลีน
อือหือ
ต้องเป็นเซ
เซลีน
ต้องเป็นเซลีน อย่างเราอะเราไม่ออกเสียงว่าซีลีนเลย แล้วก็จะออกว่าเซลีนตลอด เพราะว่าชินจากการที่แม่เป็นแฟนคลับของเซลีนดิออนมาตลอดอะไรแบบ
อืม
ถ้าเซลีนดิออนก็ต้องออกเสียงว่าเซลีนดิอง ไม่ใช่ดิออนด้วย นักร้องอะ
อือหือ ใช่
ต่อไปค่ะ จีวองชี
Givenchy.
จีวองชี จีวองชี
อือหือ
คำสุดท้าย La mer
La mer.
La mer
ใกล้ๆใกล้
แปลว่าทะเล
ใกล้ๆ ใช่แปลว่าทะเล La mer La mer qu'on va danser ชื่อเพลง La mer เหมือนกัน
ไม่รู้จัก
เฮ้ย ไม่รู้จักเหรอ
อะไร
เพลงนี้ดังมากเลยนะ
อืม
แต่แบบเก่ามากแบบห้าสิบหกสิบปีแต่ว่าแต่ว่าเพลงดัง
เกิดไม่ทันนะ
อืม
มาก
เกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทัน
อุ๊ย เรียบร้อย อันนี้คือที่เรารวบรวมมาประมาณหนึ่งนะคะ มีคำไหนที่อยากจะให้แบบทำเพิ่มอีกไหม ก็บอกกันมาได้นะคะ มีคำไหนที่ตกใจมากว่ามันอ่านออกเสียงแบบนี้เหรอคะแม่อะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เช่นกันนะคำไหนตกใจที่สุดนะคะ
อือหือ
ก็บอกได้นะคะ แล้วก็อยากจะดูเราสองคนทำคลิปอะไรด้วยกันนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ รอติดตามกันด้วยนะคะ เพราะว่ามีหลายคลิปเลย เออเออพูด
ๆฝรั่งเศส
พูดพูดนี่นี่ฝรั่งเศสเวลายูทูบเบอร์ฝรั่งเศสเวลาเขาแบบว่าจะปิดคลิปแล้วเขาให้กดไลค์กดแชร์ subscribe ต้องพูดว่าไงแล้วเราพูดสิยูทูบเบอร์ฝรั่งเศสนะ
Euh, n'hésitez pas à vous abonner, à liker la vidéo et à la partager.
แปลดิแปล
จำได้แค่คำสุดท้ายว่าให้แบบแบ่งกันแปลว่าให้แชร์
Mhm.
เออจับใจความได้แค่คำสุดท้าย partager ก็คือแชร์ กดไลค์ subscribe อยู่ในนั้นแล้วปะ
Mhm. À vous abonner, à liker,
อ่า
liker et à partager. Mhm.
ก็พอพูดช้าๆ ถึงแยกเป็นคำคำออกไง ถ้าเมื่อกี้ที่พูดรวดอะได้แค่คำว่าแบบคำว่าแชร์เท่านั้นเลย ที่เข้าใจนะคะเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวเจอ
Mhm.
ไม่ใช่ภาษาฝรั่งเศสสิ
กันใหม่ค่ะ
Oui. <laughs>
<laughs> advance อีกแล้ว
À bientôt. Au revoir. Bye bye.
Salut!
Salut.